ดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาพบกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ เปิดหมากกันครับโอ้โห โคนเม็ดโคนนะครับของสีขาวเราขึ้นม้าไปครับนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ก็ ค้ำครับค้ำยันไปก่อนนะครับมอนยันหลักอ้าเปิดเบี้ยคู่ขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาขึ้นเม็ดไปครับ เม็ดขึ้นมาเราก็กินตัดเข้าไปนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เปิดเบี้ยนะครับเปิดเบี้ยริมชอช้างขึ้นไปก่อนครับม้าไปครับ ม้าโยงขวามาแล้วครับย่อเรือหนึ่งตานะครับ ขุนขึ้นก็ตีเบี้ยคู่ครับขึ้นไปครับ วันนี้ก็เล่นกับท่านคาราเบลนะครับอ่า ก็มีเรตติ้งนะครับเกือบเกือบพันเจ็ดนะครับพันหกร้อยกว่าๆนะครับ แทงใส่ม้าเข้าไปครับ กินมานะครับกินกลับนะครับ แต้มนี้ก็เป็นการทำให้ม้านะครับของสีขาวต้องหลุดตำแหน่งนะครับไปข้างกระดานนะครับเบี้ยค้ำนะครับมอนยันหลักไว้นะครับ ที่ตำแหน่งงองูนะครับ ที่ตำแหน่งจอจานนะครับอ่าจอจาน เสริมโคนขึ้นไปนะครับ เบี้ยริมของสีขาวขึ้นมานะครับมาตัวนี้นะครับเราก็ไปตัวนี้นะครับ ตีเบี้ยคู่กลางขึ้นไปครับ สีขาวตีเบี้ยคู่ริมนะครับ เราไม่สนครับก็ขึ้นโคนครับ โคนขึ้นไปยืนตำแหน่งนะครับฉีกไปทางซ้ายนะครับ ไปได้ทางเดียวนะครับ ก็เป็นเกมสิบนาทีนะครับเกมสิบนาทีนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับ โดนทิ่มตำแหน่งนี้นะครับเอาริมกินเข้าไปไม่ดีนะครับ ถ้าริมกินเข้าไปเขาจะกินตัดเข้ามานะครับ ตัดเข้ามาเสร็จแล้วถ้าเราเรือเนี่ย เรือเราจะเสียนะครับถ้าเรากินเรือเรือกินขึ้นไปนะครับเขากินกลับขึ้นมา เราเสียคลองแล้วทีนี้ขุนเราจะมีปัญหานะครับ นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ ปูสามขึ้นไปนะครับปูสามขึ้นไปให้เขากินตัดกลางมาเลยนะครับ เราจะเอาม้าขึ้นไปเหยียบนะครับตีปูสามขึ้นไปครับ นะครับ กินตัดเข้ามานะครับ กินตัดเข้ามานี่ เรายังไม่กินตรงกลางได้ไหมครับ เราแทงเม็ดใส่ม้าไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ให้ม้าหลุดตำแหน่งไปก่อนนะครับ ทีนี้เบี้ยเนี่ยเราเลือกกินได้นะครับว่าจะกินเบี้ยฝั่งซ้ายหรือเบี้ยฝั่งฝั่งขวานะครับ สีขาวถอยม้านะครับถอยม้า ม้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับม้าสีขาวนะครับตอนนี้ กินครับกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยทางหน้าโคนนะครับ เบี้ยงองูนะครับ เบี้ยงองูห้านะครับกินขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็มีติดเบี้ยนะครับ เบี้ยอยู่ข้างโคนที่ตำแหน่งคอควายสามนะครับของสีขาวนะครับก็ถูกโจมตีนะครับในตำแหน่งนี้ครับ จะเอาเรือมาผูกหรือเปล่าตอนนี้ สีดำก็เสียไปแล้วสองแท่นนะครับ ใช้ม้านะครับใช้ม้าขึ้นมานะครับ จับโคนจับเม็ดนะครับ ก็บังคับนะครับเป็นไฟบังคับที่เราต้องขึ้นขุนไปผูกโคนนะครับ เบี้ยไล่ม้านะครับ เบี้ยไล่ม้าเราถอยม้ากลับมา ที่ตำแหน่งม้าซ้ายนะครับ <coughs> ที่ตำแหน่งม้าซ้ายต่อม้านะครับ หรือว่าจะไปต่อทางด้านปีกขวานะครับ ทางด้านปีกขวาจับโคนนะครับ ถอยไปเป็นม้าซ้ายดีกว่านะครับเพราะว่ากันเรือนะครับกันเรือ เรือของสีขาวนะครับที่คุมครองยอหญิงนะครับ มากดเราจะทำให้เราเสียจังหวะนะครับ อาจจะมากดกินเม็ดก็ได้นะครับ มาได้หลายทางนะครับ ดังนั้นเราถอยม้านะครับถอยม้า ถ้าไม่กินเราก็อาจจะกินก็ได้นะครับกินแล้วก็จับม้าขึ้นไปจับนะครับ ขึ้นไปจับโคนนะครับพอเรากินเอาม้ากินม้าโคนเขากินขึ้นมาเอาม้าขึ้นไปจับโคนนะครับจับโคนเขาต้องเอาขุนขึ้นมาผูกนะครับ พอขุนมาผูกเราก็เอาเรือมากดใต้โคนนะครับ ก็จะเกิดปัญหานะครับตอนนี้นะครับก็เลย ตำแหน่งนี้นะครับสีขาวก็น่าจะหนีม้ามากกว่านะครับ ก็ วิจารณ์ตามรูปทรงนะครับก็ โอ้โหสีขาวไม่หนีม้านะครับ เอาเม็ดขึ้นมาแลกโอ้ถ้าเรากินม้าเข้าไปนะครับ เขาก็จะเอาโคนกินขึ้นมานะครับ นะครับก็กินเม็ดไปก่อนหนึ่งตัวนะครับ อ่าตำแหน่งนี้เอาเม็ดกินเข้าไปอีกครับ ครับ เม็ดกินทากม้ากินขึ้นมานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะหงายนะครับ หงายเบี้ยปักเข้าไปนะครับเสียบปลั๊กนะครับระหว่างโคนกับม้านะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นแต้มนี้ก็คือคือกันนะครับกันว่าเอาม้าไปจับโคนก็จะได้เสริมโคนมาผูกโคนนะครับ แต่คู่ต่อสู้อาจจะลืมดูว่าจังหวะนี้เราสามารถหงายนะครับ หงายเบี้ยเนี่ย มีปัญหาเลยนะครับสีขาวนะครับตำแหน่งนี้ ถอยม้ากลับมาครับก็กินโคนกวบเข้าไปก่อนดีถูกต้องนะครับแต้มนี้นะครับกินโคนกวบเข้าไปก่อนครับ ตำแหน่งต่อไปก็ เรือ เรือมากันตากดก่อนดีไหมนะครับ เอาเรือมากันตากดก่อนนะครับ จะได้ไม่เสียจังหวะนะครับ เรามีเบี้ยภาระอยู่หนึ่งตัวนะครับเบี้ยริมนะครับ เบี้ยริมเราก็ ยังดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับยังยังไม่ ต้องผูกไว้ก่อนนะครับ รอจังหวะดีๆนะครับ ก็อาจจะแทงปิดหรือก็แทงกินครับอ้าวเรือมาตำแหน่งนี้นะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนครับดันขึ้นไปตรงๆนะครับ ตรงๆนะครับ คุ้มครองนะกันนะโคนปักเข้ามานะครับโคนปักเข้ามา ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ คนตัวนี้เก่งมากแรงมากเราต้องต้องกินก่อนครับกินเพื่อตัดกำลังของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยกินได้ตัวเดียวนะครับตำแหน่งนี้เราก็ใช้ขุนนะครับ แม่ทัพนะครับขึ้นไปยืนนะครับ ขึ้นไปยืนคุมตำแหน่งก่อนในตำแหน่งนี้นะครับ ต่อต่อไปก็สีขาวเดินนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ สามนาทีนะครับของไก่เก้าฟ้านะครับโยกม้ามา โยกม้ามาในตำแหน่งนี้ก็กินตัดเข้าไปครับนะครับเรือข้างหลังขาดนะครับ สีขาวจะเอาไงอ้าวโยกม้านะครับมาจับกินโคนจะกินสองหนึ่งนะครับ ย่อเรือครับย่อเรือไปทางด้านปีกข้างหนึ่งตานะครับผูกโคนไว้ก่อนนะครับ ผู้เล่นก็พันหกร้อยเก้าสิบสองนะครับเกือบพันเจ็ดนะครับ ก็ตีว่าพันเจ็ดแล้วกันนะครับจำง่ายๆนะครับเอาเรือมาตำแหน่งนี้ก็จะมาสอดไส้ สอดคาราเมลเราคาราเบลเรานะครับ จะมาลุกระหว่างโคนนะครับโคนกับขุนนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ เอามาขึ้นไปปิดก็ไม่ได้นะครับ ถอยขุนลงมา อืมเดี๋ยวขอคิดนะครับคิดแป๊บหนึ่งนะครับ เอาเรือกินเบี้ยเลยครับนะครับ เอาเรือมารุกนะครับ จะกินกินไปนะครับกินเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับเราก็แลกกันนะครับ หมากินควบเข้าไปอีกครับนะครับ ก็มาคำนวณนะครับเราก็เหลือสามเบี้ยนะครับอ่าเอาเรือกินเรือเข้าไปอีกครับ ครับเรายอมเสียสองไปแล้วนะครับก็ เรามีเบี้ยเยอะนะครับ เอาเรือมาผูกครับเบี้ยจุดอ่อนก่อนนะครับ ประคองครับ ต้องประคองกันไว้นะครับ คิดถึงประคองนะครับก็ ติดเบี้ย ติดเบี้ยก่อนนะครับ หงายลุกหนึ่งทีก็ไปครับติดดีครับ ไม่ให้เบี้ยนะครับของสีขาวได้ใช้งานได้สะดวกนะครับ เบี้ยถอยหนีไปแล้วนะครับถอยหนีไปก็ ขยับเบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ เบี้ยขอไข่ขึ้นไปนะครับ ไปขอไข่สี่นะครับ ขุนมาแล้วนะครับขุนมาแล้วก็ จังหวะนี้ลุกหนึ่งทีนะครับ เด้งไปเลยนะครับ ปักเข้าไปหนึ่งดอกครับ เสร็จแล้วเราก็ เดินเบี้ยหนีนะครับเดินเบี้ยจุดอ่อนที่โดนจับกินหนีก่อนนะครับ ค่อยๆประคองประคองนะครับประคองให้เบี้ยสามตัวนะจะมากินเบี้ยเรานะครับ หนีครับหนีครับไม่สู้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ ยังกักกักไว้นะครับยังอ้าวโดนลุกหนึ่งทีนะครับโอ้โหเสียเบี้ยนะครับเสียเบี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับ ขึ้นไปตรงๆนะครับ เราจะทำการรุกนะครับ รุกนะครับ หนึ่งดอกนะครับปักเข้าไปนะครับ ขุนหลบนะครับขุนหลบก็เบี้ยหงายนะครับขอไข่นะครับ หงายเข้าไปก่อนนะครับ ตัวหมากนะครับถ้าสีขาวได้รวมตัวกันได้นะอ่าจังหวะนี้ครับขึ้นขุนตรงๆนะครับ ขึ้นไปตรงๆนะครับที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงสามนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะจนแล้วนะครับ ถ้าขุนหนีเราจะขยับตามเข้าไปนะครับ แต่ถ้าไม่หนีนะครับเดินเบี้ยหรือว่าเดินเรืออ่าจังหวะนี้เราได้หงายนะครับ หงายนะครับยอมให้กินฟรีนะครับ เพราะตาต่อไปเราจะลุกจนนะครับ ในตำแหน่งนี้สีขาวจะทำยังไงครับ นะครับ ผู้เล่นก็ยอมแพ้ไปนะครับในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่า น่าจะแก้ไม่ได้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ